อ่ะครับผมก็สวัสดีครับ อยู่กับนายเทพผู้ดันต้มไทย Channel ครับ YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรเนาะ อิสกิ โอ้ สภาพยังดีเลยครับ วันนี้กะตาแกก็มาไถครับ เป็น ฐานพวนห้าใบ ยางนี้น่าจะเปลี่ยนมาใหม่ครับ น่าจะเปลี่ยนมาใหม่ ของยี่สิบสี่ ได้ยินแกบอกว่าสามสิบสองแรง ฐานเกียร์นะครับ ก็แข็งดีมากครับ ฐานนี้จะน่าจะทาสีใหม่ อ่ะเดี๋ยวมาดูแกไถหน่อย วันนี้ก็อยู่ลพบุรีครับ อยู่ลพบุรี อ่า อำเภอพัฒนานิคม โซนหรือว่าโซนโคกตูมครับอยู่โซนโคกตูม อันนี้ก็เป็นทางขึ้นวัดเขาจีนเลยครับ มาธุระนิดหน่อยนะครับ ส่วนพี่ๆที่สั่งเกียร์ดันไว้ก็ รอก่อนนะครับ ครับเมื่อครับพี่น้อง <laughs> ประมาณพรุ่งนี้ก็จะได้ส่งครับ จะได้จัดส่งอยู่ ใจเย็นก่อนนะครับ ไปแล้วครับ เข้าไปข้างในนู่น <laughs> โอ้แกก็ไปลึกมากครับ เอ้า เห็นแต่ห้อย คือที่บรินำไปแล้วครับพี่น้อง ไว้ทางไหนครับ แต่ดูรถแล้วเราโอ้ น่าใช้มากครับ แน่นเปี้ยเลย ดูรถ อิสกิ อ่ะ อันนี้ก็มาธุระครับ แล้วก็กลับแล้วครับวันนี้ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม สวัสดีครับ